สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สรุปข่าวการเมืองวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องการเมืองไทยในปี 2568 ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าร้อนแรงมากๆ โดยเฉพาะบทบาทของนายกรัฐมนตรีรักษาการคุณอนุทินชาญวีรกูล ที่ต้องเข้ามาบริหารประเทศท่ามกลางวิกฤตที่ถาโถมเข้ามาเยอะมากจริง ๆ คำถามใหญ่ที่เราจะมาหาคำตอบกันวันนี้ก็คือ การบริหารงานของท่านเนี่ยสรุปแล้วมันเป็นทางออกให้กับประเทศ หรือสุดท้ายมันกลายเป็นทางตันซะเอง เพื่อให้การวิเคราะห์วันนี้ลึกซึ้งรอบด้านนะคะ เราก็ได้เชิญผู้เชี่ยวชาญที่ติดตามสถานการณ์การเมืองอย่างใกล้ชิดมาร่วมพูดคุยกับเราด้วย เราจะไม่ได้แค่มองภาพกว้างๆนะคะ แต่จะเจาะลึกลงไปถึงเบื้องหลังนโยบาย การตัดสินใจต่างๆ และที่สำคัญคือผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประชาชนจริง ๆ โดยข้อมูลทั้งหมดที่เรานำมาคุยกันวันนี้ อ้างอิงจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือและตรวจสอบได้ค่ะ
รักษาการเนี่ยเราอาจจะต้องย้อนกลับไปดูโปรไฟล์ของท่านสักเล็กน้อยก่อนนะครับ คุณอนุทินชาญวีรกูล เกิดปี 2509 ก็เป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยที่เรารู้จักกันดี ภาพจำของคนส่วนใหญ่เลยก็คือบทบาทตอนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในรัฐบาลก่อนหน้า ผลงานที่คนพูดถึงกันเยอะๆ ก็ มีเรื่องนโยบายกัญชาทางการแพทย์ แล้วก็การรับมือช่วงวิกฤตโควิด -19
ใช่ค่ะ แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึงในเดือนสิงหาคมปี 2568 ตอนที่คุณแพทองธารชินวัตรถูกถอดถอนจากตำแหน่งทำให้คุณอนุทินต้องขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการ ตอนนั้นจำได้ว่าคำมั่นสัญญาแรก ๆ เลยก็คือ จะสร้างรัฐบาลที่มั่นคง ฟื้นเศรษฐกิจ แล้วก็ดูแลความมั่นคงชายแดน แต่เหมือนสถานการณ์ไม่เป็นใจเลยนะคะ เพราะว่าหลังจากนั้นไม่นาน ประเทศก็เจอบททดสอบใหญ่ทันทีเลย
ใหญ่มากครับ บททดสอบแรกที่เรียกว่าหนักหนาสาหัสที่สุดเลย ก็คือวิกฤตน้ำท่วมใหญ่ที่หาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ตอนเดือนพฤศจิกายน คือมันรุนแรงมากนะครับ ศูนย์กลางเศรษฐกิจของภาคใต้ตอนล่างเนี่ย คือจมอยู่ใต้น้ำไปเลย ตัวเลขผู้เสียชีวิตที่ทางการรายงานออกมาคือ อย่างน้อย 162 คน แต่
แต่ก็ยังมีตัวเลขจากฝั่งอื่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ข้อมูลจากทีมอาสาสมัครในพื้นที่เนี่ยเขาประเมินว่าอาจจะสูงกว่านั้นมาก อาจจะถึง 267 คนเลย เพราะยังมีคนสูญหายอีกเยอะมาก ส่วนความเสียหายทางเศรษฐกิจนี้ยิ่งน่าตกใจ ประเมินกันไว้ที่ประมาณ 5 แสนล้านบาท
โห 500,000 ล้านบาทเลยเหรอคะ ตัวเลขมันสูงมากอยู่น่าตกใจเลยนะคะ แล้วมันกระทบเศรษฐกิจภาพรวมขนาดไหนคะ
มันเหมือนเป็นการน็อกเศรษฐกิจภาคใต้ไปเลยครับ ตัวเลข GDP ของภาคใต้ในไตรมาสที่ 3 ของปีนั้นเนี่ย โตแค่ 4.2%เท่านั้นเอง
แทบไม่ขยับเลย
ครับ คือตัวเลขพวกนี้มันสะท้อนอะไรที่ลึกกว่าแค่ความเสียหายนะ มันกำลังบอกว่าการตอบสนองของรัฐบาล มันอาจจะไม่ใช่แค่ช้า แต่มันอาจจะเผยให้เห็นถึงความผิดพลาดในการบริหารความเสี่ยงด้วยซ้ำไป
แต่เราก็เห็นภาพคุณอนุทินลงพื้นที่ไปพบผู้ประสบภัยนะคะ ท่านก็ยอมรับตรงๆเลยว่ารัฐบาลล้มเหลวในการปกป้องประชาชน แล้วก็สัญญาจะเยียวยาเต็มที่ 2 ล้านบาทต่อผู้เสียชีวิต กับอีกสูงสุด 30,000 บาทต่อครัวเรือน คือถ้ามองเผินๆก็เหมือนเป็นการแสดงความรับผิดชอบที่ดีใช่ไหมคะ
ในแง่ภาพหลักอาจจะดูดีครับ แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยมันเป็นคนละเรื่องเลย เสียงวิจารณ์ที่ดังที่สุดก็คือเรื่องความล่าช้า เงินช่วยเหลือไปไม่ถึงมือชาวบ้านสักที
ติดขัดที่ตรงไหนคะ
อ้างกันว่าติดขั้นตอนราชการที่ซับซ้อนนะครับ แต่คำถามที่ตามมาก็คือ ในภาวะวิกฤตแบบนี้ทำไมถึงยังยึดติดกับขั้นตอนปกติอยู่ได้
นั่นสิคะคำว่าขั้นตอนราชการเนี่ยเราได้ยินกันบ่อยมากจนเหมือนเป็นข้ออ้างสำเร็จรูปไปแล้ว มันเป็นแค่ความไม่มีประสิทธิภาพหรือว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นคะ มีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวด้วยหรือเปล่า
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ เพราะมีนักวิเคราะห์เขาชี้ว่า จริง ๆ แล้วต้นตอของปัญหามันอาจจะไม่ใช่แค่ภัยธรรมชาติอย่างเดียว แต่มันคือการตัดสินใจเชิงนโยบายก่อนหน้านั้นเลย คือมีการตัดงบประมาณด้านการบริหารจัดการภัยพิบัติระยะยาว
อ๋อ
เพื่อเอาไปใช้ในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นแทน มันเหมือนกับการวางเดิมพันครั้งใหญ่กับเศรษฐกิจภาคใต้ แล้วก็แพ้ยับเยินเลย ไอ้ตัวเลขความเสียหาย 5 แสนล้านบาทนั่นแหละครับ คือราคาที่ต้องจ่ายสำหรับความผิดพลาดครั้งนี้
โห พอฟังแบบนี้แล้วภาพมันชัดขึ้นมากเลยค่ะ จากวิกฤตน้ำท่วมที่ภาคใต้ซึ่งเป็นปัญหาในบ้านนะคะ เราลองขยับไปดูแนวรบอีกด้านหนึ่งที่ก็ร้อนแรงไม่แพ้กันเลย ก็คือความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา มันเหมือนกับว่าในขณะที่บ้านกำลังจมน้ำแต่ก็มีไฟไหม้ใหญ่ที่รั้วบ้านอีก มันเป็นการถูกรุมเร้า หรือว่ามีใครจงใจจุดไฟขึ้นมากันแน่ค่ะ
มีคนเสียชีวิตเกือบ100 คน ประชาชนเป็นล้านต้องอพยพ มันเริ่มจากข้อพิพาทเรื่องดินแดนเดิมๆ แถวปราสาทพระวิหารนั่นแหละครับ แต่ครั้งนี้มันบานปลายไปไกลมาก มีการใช้อาวุธหนักเข้าใส่กัน ทั้งปืนใหญ่ เครื่องบินรบ F-16 หรือแม้กระทั่งจรวด BM-21
จรวด BM-21 นี่มันคืออะไรคะ มันบอกอะไรเราได้บ้าง
มันคือจรวดหลายลำกล้องที่ยิงจากรถบรรทุกครับ การเอาอาวุธระดับนี้มาใช้ มันคือสัญญาณว่านี่ไม่ใช่แค่การกระทบกระทั่งตามแนวชายแดนธรรมดาอีกต่อไปแล้ว แต่มันใกล้เคียงกับสงครามเต็มรูปแบบเข้าไปทุกที
ซึ่งแน่นอนว่าทางรัฐบาลโดยคุณอนุทิน ก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้ใช้ความขัดแย้งนี้เพื่อประโยชน์ทางการเมือง แต่เป็นการปกป้องอธิปไตยของชาติ ซึ่งถ้ามองแบบผิวเผิน การปลุกกระแสชาตินิยมในช่วงที่รัฐบาลกำลังมีปัญหา มันก็เป็นยุทธศาสตร์การเมืองที่คลาสสิกมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันเป็นเพลย์บุ๊กการเมืองที่ใช้ได้ผลเสมอ ในการเบี่ยงเบนความสนใจ แต่ผลกระทบที่ตามมามันมหาศาลมาก ในด้านมนุษยธรรมเนี่ย คนหลายแสนคนกลายเป็นผู้ลี้ภัยในค่ายที่ขาดแคลนทุกอย่าง แต่ที่เลวร้ายที่สุดในสายตาของประชาคมโลกก็คือ เหตุการณ์ที่ทหารไทยไปทำลายรูปปั้นพระวิษณุใกล้ๆแนวชายแดน
อ๋อ เรื่องนั้น
เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นระดับนานาชาติทันทีเลย เพราะรัฐบาลอินเดียออกมาประณามอย่างรุนแรงมาก
แล้วคำพูดของคุณอนุทินที่บอกว่ารูปปั้นที่ถูกทำลาย เทียบไม่ได้กับแขนขาทหารที่เสียไป ยิ่งเหมือนราดน้ำมันเข้ากองไฟเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ มันอาจจะฟังดูดีในหมู่ผู้สนับสนุนแนวทางแข็งกร้าวในประเทศนะ แต่ในเวทีโลกมันทำลายภาพลักษณ์ของไทยอย่างย่อยยับเลย จากประเทศที่เคยถูกมองว่าเคารพในมรดกทางวัฒนธรรม กลายเป็นประเทศที่ไม่ใส่ใจเรื่องพวกนี้ ผลกระทบทางเศรษฐกิจก็หนักไม่แพ้กัน การค้าชายแดนที่เคยคึกคักเนี่ยคือกลายเป็นศูนย์ทันที การส่งออกไปกัมพูชาดิ่งลงไป 40% สุดท้ายแล้ว แม้จะปลุกชาตินิยมสำเร็จ แต่ก็ต้องแลกมากับการโดดเดี่ยวทางการทูต แล้วก็ทำให้อาเซียนอ่อนแอลงไปอีก
โอเคค่ะ ชัดเจนเลยว่าการรับมือสองวิกฤตใหญ่ทั้งน้ำท่วมแล้วก็ชายแดน ดูเหมือนจะสร้างปัญหาใหม่ๆ ขึ้นมามากกว่าที่จะแก้ไขปัญหาเดิม ทีนี้เราลองหันกลับมาดูปัญหาภายในกันบ้าง โดยเฉพาะเรื่องคอร์รัปชันที่ดูจะสวนทางกับสโลแกน Zero Corruption ที่คุณอนุทินชูเป็นนโยบายหลักเลย
ประเด็นนี้เป็นเหมือนหนามยอกอกรัฐบาลเลยครับ ข้อมูลจากองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันหรือ ACT เนี่ยชี้ให้เห็นเคสใหญ่ ๆ ในปี 2568 เพียบเลย เราไม่ได้พูดถึงแค่เรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ นะครับ แต่มันมีตั้งแต่คดีสินบนหลัก 10 ล้านในกระทรวงยุติธรรม ไปจนถึงโครงการก่อสร้างสถานีตำรวจที่ทุจริตกันเป็นหลักพันล้าน แล้วก็ยังมีสงครามภายในวงการตำรวจเอง เรื่องอื้อฉาวระหว่างบิ๊กโจ๊กกับบิ๊กต่อ
อ๋อเรื่องนั้น
ครับ ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องขัดแย้งส่วนตัว แต่มันคือการแฉเรื่องผลประโยชน์มหาศาลที่ลากตำรวจกว่า 200 นายเข้าไปพัวพันด้วย
แล้วถ้าเราบวกความเสียหายจากพวกเครือข่ายเงินสีเทาหรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติเข้าไปอีก ตัวเลขมันจะขนาดไหนคะ
โอ้เฉพาะส่วนนี้อย่างเดียวเนี่ย ประเมินกันไปว่าสูงถึง 115,000 ล้านบาทต่อปีครับ
100,000 ล้านเลยเหรอคะ
ครับ มันคือเงินที่รั่วไหลออกจากระบบเศรษฐกิจของประเทศเราไปมหาศาลมาก เงินที่ควรจะเอาไปสร้างระบบเตือนภัยน้ำท่วมดีๆ ที่หาดใหญ่ ได้สบายๆเลยด้วยซ้ำ
ที่น่าสนใจคือมันมีข้อกล่าวหาที่พุ่งตรงไปที่คุณอนุทินด้วย อย่างกรณีภาพหลุดกับนักธุรกิจที่มีข่าวว่าพัวพันกับเครือข่ายสแกม เรื่องนี้มันทำให้สโลแกน Zero Corruption ฟังดูไม่ค่อยขลังเท่าไหร่เลยนะคะ
แน่นอนครับ มันบั่นทอนความน่าเชื่อถืออย่างรุนแรง และมันก็สะท้อนออกมาในตัวเลขเศรษฐกิจจริง ๆ ด้วยไหมครับ ปีนี้ตัวเลขการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศหรือ FDI เนี่ยลดลงไปถึง 15%เลย เพราะนักลงทุนเขาขาดความเชื่อมั่น
พอพูดถึงเรื่องความน่าเชื่อถือ มันก็อดไม่ได้ที่จะต้องพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างคุณอนุทินกับคุณธรรมนัสพรหมเผ่า ซึ่งหลายคนมองว่าเป็นเหมือนช้างตัวใหญ่ในห้องเลย การที่นายกที่ประกาศนโยบายคอร์รัปชันต้องเป็นศูนย์ แต่ยังเก็บรัฐมนตรีที่มีประวัติอื้อฉาวขนาดนี้ไว้ในตำแหน่งมันอธิบายได้อย่างไรคะ
นี่คือจุดที่ การเมืองแบบไทยๆ มันมีความซับซ้อนครับ คุณธรรมนัสเคยมีคดีเกี่ยวกับยาเสพติดที่ออสเตรเลีย ซึ่งเจ้าตัวก็ปฏิเสธมาตลอด แต่ในทางการเมืองแล้ว ท่านคือผู้กุมอำนาจต่อรองที่สำคัญมาก มีสสในสังกัดที่พร้อมจะยกมือสนับสนุนรัฐบาล การเก็บคุณธรรมนัสไว้ จึงเป็นเรื่องของความมั่นคงทางการเมืองของตัวนายกเอง
มันคือการเลือกที่จะรักษาสมการอำนาจมากกว่าการรักษาหลักการความโปร่งใสที่เคยประกาศเอาไว้หรือเปล่าคะ
แปลว่านโยบาย Zero Corruption มันเป็นแค่เครื่องมือทางการตลาด มากกว่าที่จะเป็นนโยบายที่ตั้งใจจะทำจริงจังอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
เราอาจจะมองแบบนั้นก็ได้ค่ะ เพราะการกระทำมันสวนทางกับคำพูดอย่างชัดเจน คือแม้จะมีแรงกดดันจากฝ่ายค้านแล้วก็สังคมหนักแค่ไหน คุณอนุทินก็ไม่เคยแสดงท่าทีว่าจะปลดคุณธรรมนัสเลย นั่นคือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดแล้วครับว่า อะไรสำคัญกว่ากันระหว่างอำนาจกับหลักการ
เอาละค่ะ เราเห็นภาพทั้งวิกฤตภายนอกและปัญหาภายในกันไปแล้ว ทีนี้มาดูบทสรุปสุดท้ายของรัฐบาลรักษาการชุดนี้กันบ้าง ภาพรวมเศรษฐกิจในปี 2568 เป็นยังไงบ้างคะ เรือนก็พุ่งไปทำสถิติสูงสุดใหม่ตลอดกาล การว่างงานก็เพิ่มขึ้น จนสื่อต่างชาติบางสำนักเริ่มกลับมาเรียกประเทศไทยว่า คนป่วยแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกครั้งหนึ่ง
แล้วสุดท้ายก็จบลงด้วยการยุบสภาในวันที่ 12 ธันวาคม ซึ่งหลายคนก็มองว่าเป็นการหนีการอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภา
ใช่ครับ เป็นการชิงยุบสภาก่อนที่จะถูกเช็คบิล ซึ่งก็เป็นการเปิดทางสู่การเลือกตั้งใหม่ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ปีหน้า พรรคภูมิใจไทยก็เสนอชื่อคุณอนุทินเป็นแคนดิเดตนายกคนเดียวเหมือนเดิม แต่จากโพลหลายสำนักก็ชี้ว่างานนี้ไม่ง่ายแน่นอน เพราะต้องเจอคู่แข่งที่แข็งแกร่งทั้งจากพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคพลังประชารัฐ ถือว่าเป็นการเลือกตั้งที่ดุเดือดมากๆครับ
ถ้าอย่างนั้นให้สรุปผลกระทบทั้งหมดที่เกิดขึ้นในยุคของคุณอนุทินในตำแหน่งนายกรักษาการ จะสรุปเป็นภาพรวมได้อย่างไรบ้างคะ
ผมคิดว่าสรุปได้เป็น 3 ด้านหลักๆ ครับ 1. คือด้านสังคม เกิดความแตกแยกแล้วก็ความไม่ไว้วางใจในกลไกของรัฐอย่างรุนแรง 2. คือด้านเศรษฐกิจที่อยู่ในภาวะชะงักงัน ไม่เติบโตอย่างที่ควรจะเป็น และ 3. คือด้านการทูตที่ความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านตึงเครียด แล้วก็บทบาทของไทยในเวทีอาเซียนก็อ่อนแอลงอย่างชัดเจนครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับการวิเคราะห์ที่เจาะลึกและตรงไปตรงมาในวันนี้ จากทั้งหมดที่เราคุยกันมานะคะ มันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อ เมื่อมองจากเครือข่ายพันธมิตรทางการเมืองที่ซับซ้อน และวิกฤตของชาติที่ถาโถมเข้ามาไม่หยุดคำถามสำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งต่อไป อาจไม่ใช่แค่ว่าเราจะเลือกใครเป็นผู้นำแต่คือการตัดสินใจว่าเราเต็มใจจะยอมรับการประนีประนอมแบบไหน
เพื่อแลกกับสิ่งที่เรียกว่าเสถียรภาพทางการเมือง และคำถามที่ใหญ่กว่านั้นก็คือ แท้จริงแล้วราคาที่เราต้องจ่ายสำหรับเสถียรภาพที่ว่านั้น มันคืออะไรกันแน่ ทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไร ร่วมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ และหากชื่นชอบการวิเคราะห์ข่าวการเมืองแบบเจาะลึกเช่นนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสรุปข่าวการเมืองวันนี้ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ